สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับสุดหล่อที่สุดในโลก โอ้โหอวยตัวเองอย่างนี้ก็มี วันนี้อยู่กับเกม Roblox เหมือนเดิมนะฮะ ก็ Roblox นั่นแหละนะครับ วันนี้อยู่ใน map Escape the Castle Fortress Obby นะฮะ โอ้ชื่อนี่แบบว่า Escape นะฮะ แบบว่า <laughs> อ่านยากนะฮะ โอเค วันนี้ก็มาอยู่กันในแนว Obby อีกครั้งนะผมตะลุยกันในพวกแนวกระโดด แนววิ่ง หลบหลีกอุปสรรคเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน map ปราสาทนั่นเองเดี๋ยวเราเอาไปเอาตัวรอดกันเลยดีกว่านะครับ กด play ไปเลย โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็เป็นเหมือนเป็นผู้ถูกขังใช่ไหมเหมือนเป็นนักโทษนะฮะ มีชุดแบบ โห ชุดแบบชุดเก่าๆนะฮะ โอเค อ่ะ เสร็จแล้วเราให้เราไปไหนครับ อันนี้มี อันนี้มันเป็นเหมือนคุกนะฮะ อ๋อ นี่เปิดประตูได้ เอ็น พี ซี นี่คุยได้ไหม โอเค อ๋อ อันนี้คือ การ์ดเหรอ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร การ์ดก็การ์ดไป แต่ว่าเราไปแล้ว <laughs> โอเคครับ ตอนนี้เราออกมาแล้วนะ อุ้ย โอ้โห มาถึงก็เซอร์ไพรส์กันอย่างนี้เลยเหรอ แหม ข้างล่างเป็นลาวานะครับ โอ้ย หัวใจนี่เด้งตุกตุกตุกเลยนะครับ ห้องนี้ไปไม่ได้นะฮะ อันนี้เอากุญแจไปด้วย โอเคครับ อันนี้คือ checkpoint แรกใช่ไหมอ๋อ นี่คือ checkpoint ที่สองนะครับ checkpoint แรกรู้สึกจะอยู่ในคุกนั่นเองนะครับ อันนี้เราก็ต้องกระโดดนะฮะ parkour นะครับ อย่างว่านะครับ ชื่อเกม Obby นี่ต้องเป็นแนว parkour นะฮะ แล้วก็เต็มไปด้วยความยากของมัน อุ้ยโอ้โห อะไรแตกเมื่อกี้ นานี่ นานิโคเร โอเค checkpoint สามแล้วนะครับ ไหนดูข้างบนหน่อยสิ มีถึงยี่สิบสี่ checkpoint เหรอครับ โอ้โห มัวแต่ดู ลงไปกินลาวาเลย ไม่เอาไม่ซื้อ เอ้ย เราไม่ใช่เทพทูเว้ย โอเคครับ รู้สึกสะพานมีพังด้วยหรือเปล่า อุ้ย นั่นไง โอ้โห สะพานพังได้ด้วย นั้นต้องรีบไปเลยครับ อย่ารีรอนะฮะ อย่ารีรอ โอ้จูโอ้ย ขึ้นสิลูก แม่ เด้งกันเป็นไอ้นี่เลย โอริโอ checkpoint ที่สามนะครับผม ด่านข้างหน้า ไป ลุย อุ้ย โดนได้ยังไงนี่ อุตส่าห์หลบแล้วนี่ เอาใหม่เอาใหม่ ลงมาใหม่ ลงมาใหม่ โอเค ไปแล้วจ้า ไปแล้วครับ มีสองอัน ไปเลย อุ้ย มีอัศวินด้วย ว้าว อัศวินด้วย อุ้ยอุ้ยโอ้โหจะมาต่อ โอ้โหแม่งฟันได้ด้วย ลืมดู นึกว่า เอ็น พี ซี นึกว่า เอ็น พี ซี ต้อนรับแม่มันฟัน ตามไหม ไม่ตามว่ะ แม่งดักเฉยๆ ไอ้นี่มันร้ายนะ โอเคครับ ขึ้นไปข้างบน ข้างบนคือห้องอะไร เฮ้ย แม่งเสียงเปิดกล่องนี่คุ้นๆนะเนี่ย ไม่ครับ คุณหลอกดาว เฮ้ย มาถึงก็โดนแดกอีกแล้ว โอ้โห แล้วมาเกิดข้างล่างเลยเหรอ รู้งี้ให้มันเช็คเช็คพอยก่อน <laughs> ไปทัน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  โอ้ทันเว้ย อัศวินเราไปไหนแล้วล่ะ ให้เธอเรียกฉันว่าอัศวิน ตูดดำดำ <laughs> อะไรวะ มาดีมาด้วย ผมจะไม่ทะลึ่งเปิดกล่องอีกแล้ว กล่องแม่งตวนพาซวย <laughs> มีคนเปิดโดน โอเค ไม่สิอุ้ยโอ้โหหน้าไม้อ๋อผมรู้แล้วบางกล่องจะมีกุญแจใช่ไหม แหมนี่ไง yellow key เรียบร้อยอีกคน <laughs> อย่างชอบอันนี้เป็นหน้าไม้ที่เป็นไฟนะครับอันนี้เป็นตัวกินเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูคนดูคนดูนี่นะดูนี่นะ ดูผมสีน้ำเงินนะ เฮ้ย เปิดดิเปิดดิ ไปดิไปรุ่น <laughs> มีคนโดนอีกแล้วอันนี้ทำอะไรครับ เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ใช่ไหมโอเคเป็นแค่ตกแต่งเฉย โอ้โห อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เหมือนเราออกเราเหมือนเราหนีออกจากปราสาทนะผมเหมือนเราเป็นคนถูกขังในปราสาทนะครับ มาไป let's go เอ้า checkpoint แล้วเว้ย checkpoint ที่หกนะฮะดึงดึงอ่ะดึง เฮ้ยอุ้ยนึกว่ารูตรงนี้มันจะพังอุ้ยนั่นไง เหลี่ยมนักนะไอ้คนทำ map เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอ เฮ้ยเรือตกด้วยข้างหน้า ต้องรีบไปนะครับ โอ้ยเสียวเลยว่ะ อันนี้รู้สึกต้องกระโดดนะฮะใช่ไหมหัวชมพู เฮ้ยโดดไปเลยเหรอ เอาโดดถึงนี่หว่าสวัสดีอัศวิน อู้ยอัศวินไล่เออมาไล่กูแล้วอย่านะอย่าอย่าไม่รอ โอ้ยโอเคหยุดละ โยกแม่งเลยฮะ เอาโยกไม่ได้ <laughs> โยกไม่ทันจะเก้งคนซะหน่อย อ่ะกลับไปคืน เราอยู่ checkpoint ที่เจ็ดแล้วนะครับ ผมเสียวมีคนกดมากเลยว่ะเมื่อกี้ผมไปกดโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ สวัสดีอัศวินโอ้โหสองคนเลยเหรอ ทั้งขวานทั้งดาบอุ้ยเจ็บ เจ็บที่ต้องรู้ประสาทแม่งมีตัวอะไรเต็มเลยไม่รู้อัศวินอย่านะอุ้ยกับดัก กับดักหมีนี่วะเฮ้ยเจ้า เฮ้ยเจ้า เจ้าอุ้ยนี่ข้าเป็นนายพรานเก่าแล้วก็นักกระโดดโอลิมปิกเลยนะเนี่ยโอเค รอดว่ะ รอด ไปขึ้นไป โอ้โหดมตูดอีกแล้ว เฮ้ยนี่ขี้บ้างมั้งเนี่ยตัวแชมพูมันอะ checkpoint ที่เก้านะครับ โอ้อัศวินมาอีกแล้ว เฮ้ยมันตามปะโอ้ยตกไปแล้วโอ้ยตก มัวแต่ดูอัศวินไง นึกว่ามันจะกระโดดตามนะฮะ โอเคทางไหนทางนี้เนาะ ไอ้เจอเด็กเขาว่าอัศวิน ตูดดำๆอุ้ยอุ้ย โอเค โอเคครับรับทราบเดี๋ยวไปทางนั้นถ้าไม่กระโดดตกนะ โอเคโอ้ยเสียวเสียว เวลาผมเล่นแนวกระโดดอ่ะมันมือผมมันชอบเหงื่อไหลครับแล้วมันชอบไปเก่งอ่ะ แบบเดี๋ยวเหงื่อออกมือเต็มเมาส์เลยอ่ะโอ้โหโอ้ยหวัดดีเพื่อน เอาละครับโดดดึงอ่ะดึงโอเคอ่ะดึงอ่ะดึงได้อยู่ได้อยู่อ๋อเรียบร้อยเพื่อนเราแตกหนึ่ง สวัสดีเพื่อน checkpoint ที่สิบเอ็ดแล้วใช่ไหม โอ้ข้างล่างเป็นลาวานะครับ นี่ปราสาทปราสาทนี่แบบว่าใหญ่มากเลยนะ อ้าวแล้วไปทางไหนวะเนี่ย เอาเฮ้ย อ้าวเฮ้ยเอาโดดได้ เอาชึบไม่นะ ปรมาจารย์แห่งการกระโดดนะครับแนวปลากัว แต่ก็ตกตายหลายรอบอยู่เหมือนกัน นะครับ stage ที่สิบสองใช่โอ้เรียบร้อยเพื่อนเรา ข้างหน้าชี้หักในไปเลย เรียบร้อยอ้าวไม่โดนล่ะ ทำไมไม่ร่วงอ่ะ What the fuck โอ้โหข้างบน อ่ะมันมันมันไม่ร่วงหรอครับเอ้ยอุ้ย <laughs> เพื่อนเราตายข้างหน้าเพื่อนเราขอโทษ อ๋อถ้าเกิด คนใดคนหนึ่งนะครับเหยียบโดนพื้นเนี่ยมันก็จะหล่นมาทับหมดเลยนะครับ เพื่อนเราขอโทษแหมเพื่อนเราแม่งซวยไปด้วยเลยจะทึ่งอยู่อะไรครับคุณ เพื่อนเราขอโทษอีกครั้ง <laughs> เราขอโทษจริงๆเพื่อนเราไม่ได้ตั้งใจมันไปโดนเองอะนะ โอเค อย่าโดนนะเว้ย อย่าโดนนะเว้ยคุณผู้หญิง กูจะถึงแล้วโอเครอด ไอ้เหี้ยแม่ง <laughs> โคตรชั่วเลยกู โอ้โห จะถึงอยู่แล้วเมื่อกี้ไม่น่าไปเล่นเลย เฮ้ยผมรู้แล้วผมรู้แล้ว ผม checkpoint แล้วผมไม่กระโดดเหยียบไม่เอา เอ้าไอ้ ใครแม่งโดนวะ เฮ้ย จะถึงอยู่แล้วแม่มเอาตายกันรัวๆเอา อย่าไป จะหนีออกนอกปราสาทแล้วอย่ามายุ่งกับฉันอย่าเพิ่งนายสองคนนั้นเพิ่งโดดนะ โอเครอดรอดไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว แม่แม่งพาซวย เหมือนเราพาคนผู้หญิงคนนั้นพาซวยรอบแรก <laughs> แม่งจะถึงอยู่แล้วโดนทับตาย อะไรเนี่ยปากอะไรเนี่ย โอเค ไปครับ วิ่งแบบคนคุกนะฮะคนคุกเวอร์ชันปราสาท เฮ้ย checkpoint ที่สิบสามแล้วว่ะ สวยแล้วอันนี้อะไรวะเนี่ยทำไมน้ำสีม่วง อะละอันนี้ สี what the fuck นี่จะบอกนะว่าเราต้องพายเรือไป ใช่หรือไม่ โอ้ยมีเรือลำใหญ่ด้วยว่ะเอาลำใหญ่ดีกว่า หรือลำไหนมันง่ายกว่ากันครับไม่รู้เอาขับลำใหญ่ไว้ก่อนอะ ไปแล้วจ้า แต่ไหนนะแต่แต่แต่โอ้ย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 โอ้โห เรือแม่งขี้หักในโอ้ตายกูตายกู ผมว่าเรือใหญ่ไม่ไม่ควรเอามา เพราะมันรู้สึกมันจะพังง่ายครับเพราะว่าโดนแค่เมื่อกี้เรือก็ก็จุยแล้วเพราะว่าลำใหญ่อะมันจะมีโอกาสโดน น่าจะโดนหมดป่ะเอาบังคับเรือได้ปะเนี่ย อ๋อไม่ได้ด้วย เอางามไส้แล้วฉันอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอารอดรอดรอด รอดเว้ยรอดเว้ยโอ้โห รอดเฉยเฮ้ยไอ มันรอดแล้วแต่มันตกแมป เฮ้ย กูละท่อ ไปไปด้วยคุณผู้หญิงโอเค ไปดิไปดิมึง จะรออะไรหรออุ้ยมีข้างหน้ามีคนนั่งด้วยป่ะ เฮ้ยไอพวกนี้ตามมาแล้วเหรอครับ ตอนแรกพากันโดนก้อนหินทับตายเอาเอาเอาแตกรัวๆแตกรัวๆ ไอผมรอดอยู่เว้ย แต่รอบนี้รอบนี้ต้องถึง หัวจะถึง แม่งเออยากว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปได้ไปได้โอเค ไปเลยคุณผู้หญิง ผมพร้อมที่จะไปข้างหน้าแล้วก็ตายเพื่อหนีออกจากปราสาทนี้เอาเอาแม่งพังละ อุ้ยอุ้ยชิบหายเกมมิ่ง ชิบหายเฮ้ยรอดเว้ยรอดเว้ย รอดเว้ยโอเครอดครับรอดโอ้แม่งมาถึงก็เจอ หนีเสือปะจระเข้ อันนี้อะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ เอาเราไปไงครับ ไปไงอ่ะอ๋อมีคันโยกเอาแล้วอัศวินเราไปไหนแล้วล่ะ อัศวินรัตติการหายโอเค อ๋อมีลูกกรงด้วย ไปแล้วไม่รอแล้วครับ ใครเร็วใครรอดนะฮะ ไปกันแล้วจ้า ไม่ซื้อโว้ย โอ้อะไรเนี่ยไหนนี่ อ่ะมีสปริงด้วยเหรออ๋อเป็นลิฟต์ เอ้ยผมอยากรู้ข้างเกมคืออะไรมีสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนี้แนว obby มีสัตว์เลี้ยงด้วยว่ะ อันนี้น่าจะอุปกรณ์ฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้งบไม่มี โอ้โห เกือบติดข้างบนแล้วไหมล่ะ โอ้โห รู้สึกถ้าโดนก้อนหินนี้จะเป็นสวิตช์ที่เราจะให้โดนบีบอัดกำแพง แน่นอนผมจะไม่โดนนะครับมานะครับโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ย แม่งมาเหมือนโรงฆ่าสัตว์เลยว่ะ เฮ้ยผมจำเสียงผีตัวนี้ได้เหมือนแบบที่ผมเคยเอาไม่ใช่ คนละตัวเหรอ สวัสดีหัวโลกอ้าว อุ้ย What the fuck man โอเค เอาใหม่ อ้าว แม่งเอ้ยเมื่อไหร่จะถึงวะ ชาตินี้ มาถึงตรงนี้แล้วก็ต้องกระโดด กระโดดไปเพื่อน โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บสุดๆโอ้ยตรงเนี้ยตรงนี้ยาก โอ้ยโอ้ยโอ้โห อุ้ยรอดรอดรอดโอ้โหรอดครับอย่าตามโอ้แม่งตามมันตามมันตามเฮ้ยอย่าเพิ่งเช็คคอย โอเค โอ้โหอะไรวะเนี่ย แม่นี่กูหนีออกจากคุกแล้วกูมาทรมานตัวเองวะเนี่ย ไม่โอ้โหเหมือนมันยากจังเลยวะ ไม่เนี่ยเจอเซียนหน่อยไอ้น้อง อุ้ยอุ้ยโอ้เกือบตก นี่แน่นี่แน่ไอ้จู โอ้ยไม่แน่โอ้ยากอยู่นะรู้สึก obby เดี๋ยวนี้พัฒนานะครับ เริ่มมีความยากขึ้นเรื่อยๆโอเครอดละ เฮ้รู้สึกจะไปโดนเชือกนี่น่าจะมีประเด็น ถ้าไม่โดนน่าจะดีกว่า เอ้ยก้อนหินแม่งถล่มแน่เออไม่ใช่เหรอ รู้สึกถ้าโดนนี่มันจะโดนเป็นอะไรป่าวะ โอ้โหนั่นไง ถ้าเพื่อนมาหลายๆคนนี่พาซวยเลยนั่นแหละ แล้วทำไมผมจะโอเค โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโอ้อุ้ยโหรอดรอดรอดว่ะมันมาไม่ถึงครับ เฮ้ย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  ยังไม่โดนเลยเอาอีกแล้วเหรอ แล้วข้างหน้ามีหัวกะโหลกสองคนครับ แล้วมันตีอย่างแรง เอาใหม่ครับเอาใหม่ โจอุ้ยโดนชิปหายเกมมิ่ง คือโดดเลย โอ้ยยากอยู่นะมันก็ไม่ยากหรอกแต่ผมผมน่าจะ ผมน่าจะไม่ค่อยโหดอะไรเงี้ย โอเคสติสติครับสติ สติสัมปชัญญะอย่าโดนก็พอ อย่าโดนอย่าโดนนะขอร้องพีท แล้วนึกเอ้ยโอ้โหไอ้พวกนี้ตีแรงเอาจุกได้เว้ยเจ็บหัวแล้วตีลังกาเป็นนินจาเลยว่ะเอานะครับรอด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  อุ้ยมีขี่ม้าได้เหรอ ว้าว สุดยอด ไปเลยไปรุ่นอุ้ยขี่ม้ากระโดดได้ด้วยอย่างเท่เอาทำไมมันไม่ไปอ่ะ นานี่ นานี่ อ๋อต้องกดชิป ใช่ไหมไม่รู้ไม่ทำไมมันติดล่ะลูกโอ้โห เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไปออกไปดิเพื่อนเออ เออนั่นแหละ ห้ามหยุดใช่ไหมห้ามหยุด ถ้าหยุดคือติดเลยใช่ไหมครับโอ้ get ละ get ละ ห้ามหยุดนะฮะแล้วก็ห้ามโดนต้นไม้ โอ้ยเชี่ยเกือบไม่ถึง โอ้ยากนะยากนะ ม้าม้ายี่ห้ออะไรวะ ม้าสายพันธุ์อะไรนี้แม้กระโดดข้ามภูเขาเฮ้ยนั่นไง ติดแก โอเคเฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วอุ้ย อย่าล่วงอย่าล่วง อ่ะอยู่เฉยละ เอา เอา ไม่ไปละลูก เออเฮลมีเพชร อ้าวมันติดอ่ะโอเคไม่ติดละ โอเคอุ้ยถึงแล้วถึงแล้วไปแล้วจ้าตื้อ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 อุ้ยอย่าอย่าตายตอนท้ายนะไม่เอานะ อุ้ยถึงแล้วเย้เอาติด เฮ้ยมึงจะติดเดี๋ยวมารุ่น เฮ้ย come on man จะถึงอยู่แล้วเออนั่นแหละ checkpoint เฮ้ย checkpoint ที่ยี่สิบแล้วจะทำไมไม่น้ำมามามาเดินตาม โอ้โหมาถึงก็มีแขกมาต้อนรับเลยว่ะ stage ยี่สิบครับผมอยู่ stage สูงสุดเลยครับอู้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 นี่โดนไปเลยน็อกไปเลย ไปเว้ย let's go let's go เอาละครับตอนนี้เราจะถึงจุดจบแล้วใช่ไหมเราจะหนีออกจาก ปราสาทนี้ได้แล้วหรือเปล่านะฮะ โอเคแล้วเป็นมันเป็นไหนวะ กูต้องกระโดดโอเค โอ้โห เออ ไม่แน่ ไม่แน่น็อกกันไปเลยอุ้ย <laughs> น็อกกันรัวๆบอกแล้วพี่เนี่ยปรมาจารย์แห่งการน็อก ไปแล้วครับขึ้นไปข้างบนแล้วครับ Let's go dudes ไปเลยไปเลย ทางไหนวะเนี่ย ทำไมมีสองทาง อ๋ออันนี้คุณแต่เอ้ยมันขึ้นได้ปะขอขึ้นไปดูหน่อย เออเปิดไปได้ช่างมัน แล้วกุญแจที่ผมมามานี่ทำอะไรได้ก็ไม่รู้ checkpoint ที่ยี่สิบอุ้ยมีมังกรไฟโอ้ชิบหายแล้ว โอ้โอ้ร้อนเออ อ๋อเราต้องหลบข้างๆใช่ไหมโอเค พี่จะหลบไปดูเนาะ คิดว่าเป็นมังกรแล้วจะเฟี้ยวงั้นนะ โอ้ร้อนร้อนไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทัน เนี่ยต้องหลบตรงซอกนี้ครับ ไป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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง หลบทันขอให้ทันเอ้ยทันเว้ย แหมพ่นเป็นคาถาไฟเลยว่ะ เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะเว้ยอย่าพึ่งนะเว้ย โอเคพ่นมาโอเคนั่นแหละมาพี่อะของจริงไอ้น้อง ทันปะวะทันปะวะอย่าพึ่งอย่าพึ่งพ่นอย่านะอย่านะเอ้ยทันเว้ย ปราสาทแม่งเลี้ยงมังกรได้ป่ะครบชุดเลย ทั้งมังกรทั้งอัศวินเราต้องฆ่ามันหรือเปล่าครับหรือว่า งั้นรอดตูดไปเลย โอเค เฮ้ยรอดไปโอ้โหอัศวินอะไรวะเนี่ย โอ้โหดาบใหญ่ โอ้ยจะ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  แต่ลูกเล่นเยอะดีนะครับแต่ก่อนน่ะ แต่ก่อนมันจะมีแค่ obby แบบแนวกระโดดแนววิ่งหนีหนีเฉยๆอะไรเงี้ยฮะแต่นี้มันจะมีพวก เอ็น พี ซี ไล่ตามเรานะครับเพิ่มความท้าทายเข้าไปอีก แต่ว่าให้เราแบบมีอะไรให้เล่นหลายๆอย่างนะครับ stage ที่ยี่สิบสามโอเค เป็นอัศวินได้ป่ะ อัศวินรัตติการอย่าพึ่งไม่ได้แดก โอ้ยแม่งกระโดดตามอ่ะ <laughs> เสียงอะไร เสียงอะไรโอ้โหมาดิมาดิน้องอ่ะ ไม่แน่ เสียงอะไรวะ เสียงใครตีเล็กวิตรงนี้ขอปรับมุมกล้องหน่อยนะ แต่ผมว่าแบบมันก็ยากพอควรเลยนะรู้แล้วเสียงอะไรโอ้โห ตูดพุนแน่ๆถ้าโดนที มาแล้วมาแล้วไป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 ไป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 โอเค stage ยี่สิบสี่แล้วครับไม่รู้จะถึงด่านสุดท้ายตอนไหน stage ยี่สิบห้าอันนี้ทำอะไรครับ อ๋อห้ามโดนโอเค รู้สึกถ้าโดนสีแดงจะเป็นไฟลุกใช่ไหม สีฟ้าน่าจะแช่แข็ง ใครรอด โอ้โหอะไรวะเนี่ย มาเดี๋ยวพี่จะเก็บทั้งหมดเลย ไม่แน่ ไม่แน่ มาอีกอุ้ยต้องฆ่าได้ยี่สิบตัว โอ้โหยากนะนี่ ยี่สิบตัวใช่ไหมโอเคได้ไม่มีปัญหา พี่จะลงไปซัดห้องเอง โอ้ได้เว้ย โอเคมาเลย อุ้ยมีตัวกระดูกตัวกระดูกอุ้ย ยากนะยากนะ ได้เลย ไม่แน่ โอ้เจ็บเจ็บ อุ้ยอุ้ยรอดด้วยอ๋อมันเก็บสะสมได้ใช่ไหมผมนึกว่าต้องทีเดียวแล้วทีเดียวอย่างนั้นยากนะ กุญแจขายได้ปะเฮ้ยขายได้ปะ เอ๊ะมันจะมีตัวอะไรหรือเปล่าครับ อุ้ยตกใจหมด <laughs> อุ้ยได้อันนี้ได้ achievement สวยเดี๋ยวขอเรียก achievement แล้วกันนะง่ายดิติดมาจาก Steam เฮ้ยจบแล้วเหรอ มียี่สิบเจ็ด stage แล้วโอ้สุดยอดตบมือตบมือ จบแล้วนะครับใช่ไหม เอออันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อมี ความเร็วแสงนะครับมันมีเวทีด้วยดีเจดีเจเย่เย่นะฮะแต่ถ้าไปอันนี้น่าจะไป ไปอีกเกมหนึ่งนะครับโอเค โอเคผมสำหรับแบบนี้ก็มีประมาณนี้นะผมเอาตัวรอดแล้วก็ obby นะฮะหนีจากปราสาทนะผมเป็นแนว parkour นั่นเองนะครับสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม